ยวกับดอกได้มานำเพิ่นสองใบน้อยๆนี่ มันอึดอยากหลายก็บ่ต้องเคี่ยวหมดใบเนาะพี่น้องนี่เจ๊จีก็ออก
ฝาเฮือนเพพอหลีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้อง นอนหลีอยู่บ่เป็นหั้นนะ
ก็ไปย่างเลาะหา คันยามมีก็แบ่งปันเขาเจ้าเคี่ยว คันยามบ่มีก็ไปหานำไผก็แต่บ่มี
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง ฝาเฮือนเพพอหลีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้อง นอนหลีอยู่บ่เป็นหั้นนะ
ได้เหี่ยวเหี่ยวมาสองใบนี่พี่น้อง บ่มันทุกข์ส่ำหนึ่งดอกทุกข์บ่มีฮอดผู้เคี่ยว เคยมาเคี่ยวหมากนำกันนั่นล่ะ เพิ่นนั่นมาฮอดอยู่เพิ่นนั่นเพิ่นแข็งแรงแน่ ย่างไปย่างมาได้
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
เคยมาเคี่ยวหมากนำกันนั่นล่ะ เพิ่นนั่นมาฮอดอยู่เพิ่นนั่นเพิ่นแข็งแรงแน่ ย่างไปย่างมาได้เทื่อ เทื่อนี้ก็เคี่ยวเครื่องนี้ก่อน อืมบ่แม่นทุกข์ส่ำหนึ่งดอกพี่น้อง ทุกข์มันก็มีหลายทุกข์ ทุกข์บ่มีกินมีอยาก ทุกข์บ่มีเงินมีทอง แต่ยายน่ะก็ทุกข์หลายแนว
ทุกข์เรื่องบ่ทุกข์แท้เพิ่นสิว่า ก็สิมาเว้าเรื่องนี้นี่เดี๋ยวนี้นี่ยายนั่นกำลังทุกข์
บ่มาขายก็บ่ได้เคี่ยว ไปเฮือนพุ่นติล่ะใกล้เติบย่างทั่วสิฮอด อันผู้เพิ่น เขาก็บ่มีข้างคือกัน คันรถเรือ นี่ยายกำลังทุกข์ บ่มีผู้เคี่ยว ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ละเทื่อ เทื่อนี้ก็เคี่ยวเครื่องนี้ก่อน อืมบ่แม่นทุกข์ส่ำหนึ่งดอกพี่น้อง ทุกข์บ่มาขายก็บ่ได้เคี่ยว ไปเฮือนพุ่นติล่ะใกล้เติบย่างทั่วสิฮอด อันผู้เพิ่น เขาก็บ่มีข้างคือกัน คันรถเรืออยู่ที่ใจได้จั่งใดล่ะพี่น้อง คนมันเคยเคี่ยว มันก็หิว เว้าแล้วก็คิด
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
ไปหาอยู่ข้างอยู่ต้นก็บ่มี ไปหานำผู้หมู่เขี่ยวหมากนำกันเพราะว่าบ่มี
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนใกล้สิเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว อืม
เทื่อ เทื่อนี้ก็เคี่ยวเครื่องนี้ก่อน อืมบ่แม่นทุกข์ส่ำหนึ่งดอกพี่น้อง ทุกข์ ไปหาอยู่ข้างอยู่ต้นก็บ่มี ไปหานำผู้หมู่เขี่ยวหมากนำกันเพราะว่าบ่มี
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
ได้เหี่ยวเหี่ยวมาสองใบนี่พี่น้อง บ่แม่นทุกข์ส่ำหนึ่งดอกทุกข์บ่มีฮอดผู้เคี่ยว เหลือทุกข์ฮอดบ่มีผู้เคี่ยวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละค่ะ ได้เหี่ยวเหี่ยวมาสองใบนี่พี่น้อง บ่แม่นทุกข์ส่ำหนึ่งดอกทุกข์บ่มีฮอดผู้เคี่ยว
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
อยู่ที่ใจได้จังไดล่ะพี่น้อง คนมันเคยเคี่ยว มันก็หิว เว้าแล้วก็เคี้ยว
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนใกล้สิเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว อืม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนใกล้สิเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว อืม
มันก็มีหลายทุกข์ ทุกข์บ่มีกินมีอยาก ทุกข์บ่มีเงินมีทอง แต่ยายน่ะก็ทุกข์หลายแนวเที่ยวก้อนดอกได้มาน้ำเพิ่นสองใบน้อยๆนี่ มันอึดอยากหลายก็บ่ต้องเคี่ยวหมดใบเนาะพี่น้องนี่เจ๊จีกออกอยู่ที่ใจได้จังไดล่ะพี่น้อง คนมันเคยเคี่ยว มันก็หิว เว้าแล้วก็คิด แต่ว่ายายนั่น ย่างก็บ่แข็งแรงสักไม่เท่าเทื่อสิไปหอดเพิ่นเนาะ ไปหอดแล้วเพิ่นว่าบ่มีเกี่ยวก้อนดอกได้มาน้ำเพิ่นสองใบน้อยๆนี่ มันอึดอยากหลายก็บ่ต้องเคี่ยวหมดใบเนาะพี่น้องนี่เจ๊จีกออกเคยมาเคี่ยวหมากนำกันนั่นล่ะ เพิ่นนั่นมาหอดอยู่เพิ่นนั่นเพิ่นแข็งแรงแน่ ย่างไปย่างมาได้ก็ไปย่างเลาะหา ขันยามมีก็แบ่งปันเข้าเจ้าเคี่ยว ขันยามบ่มีก็ไปหาน้ำไผ่ก็แต่บ่มี
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนใกล้สิเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว อืม
อยู่ที่ใจได้จังไดล่ะพี่น้อง คนมันเคยเคี้ยว มันก็หิว เว้าแล้วก็เคี้ยว เทื่อนี้ก็เคี้ยวเครื่องนี้ก่อน อืมบ่แม่นทุกข์ส่ำหนึ่งดอกพี่น้อง ทุกข์ก็ไปย่างเลาะหา คันยามมีก็แบ่งปันเขาเจ้าเคี้ยว คันยามบ่มีก็ไปหานำไผก็แต่บ่มี
ฝาเฮือนเพพอหลีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้อง นอนหลีอยู่บ่เป็นหั้นนะ
แต่ว่ายายนั่น ย่างก็บ่แข็งแรงสักไม้เท้าเทื่อสิไปฮอดเพิ่นเนาะ ไปฮอดแล้วเพิ่นว่าบ่มี
บ่มีพื้นหยังดอกพี่น้องเว้าพื้น คำอันนั้นพังเพยเพิ่นว่าเนาะ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ฝาเฮือนเพพอหลีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้อง นอนหลีอยู่บ่เป็นหั้นนะ ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
จั่งซี้ จีกออกเครื่องใบนี่เคี้ยวเครื่องใบซะน้อมื้อ อันอีกเครื่องหนึ่งก็สิได้เคี้ยวอีกอีกคือ นี่ยายกำลังทุกข์ บ่มีผู้เคี้ยว ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้แล้วเคยมาเคี้ยวหมากนำกันนั่นล่ะ เพิ่นนั่นมาฮอดอยู่เพิ่นนั่นเพิ่นแข็งแรงแน่ ย่างไปย่างมาได้ มันก็มีหลายทุกข์ ทุกข์บ่มีกินมีอยาก ทุกข์บ่มีเงินมีทอง แต่ยายน่ะก็ทุกข์หลายแนว เขาก็บ่มีข้างคือกัน คันรถเรือ
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
แต่ว่ายายนั่น ย่างก็บ่แข็งแรงสักไม้เท้าเทื่อสิไปฮอดเพิ่นเนาะ ไปฮอดแล้วเพิ่นว่าบ่มีเหลือทุกข์ฮอดบ่มีผู้เคี้ยวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ
ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
อยู่ที่ใจได้จั่งใดล่ะพี่น้อง คนมันเคยเคี้ยว มันก็หิว เว้าแล้วก็คิด ไปหาอยู่ข้างอยู่ต้นก็บ่มี ไปหานำผู้หมู่เคี้ยวหมากนำกันเพิ่นว่าบ่มีบ่มาขายก็บ่ได้เคี้ยว ไปเฮือนพุ่นติล่ะไกลเติบย่างทั่วสิฮอด อันผู้เพิ่นบ่มาขายก็บ่ได้เคี้ยว ไปเฮือนพุ่นติล่ะไกลเติบย่างทั่วสิฮอด อันผู้เพิ่นเคยมาเคี้ยวหมากนำกันนั่นล่ะ เพิ่นนั่นมาฮอดอยู่เพิ่นนั่นเพิ่นแข็งแรงแน่ ย่างไปย่างมาได้
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
บ่มาขายก็บ่ได้เคี้ยว ไปเฮือนพุ่นติล่ะใกล้เติบย่างทั่วสิฮอด อันผู้เพิ่น แต่ว่ายายนั่น ย่างก็บ่แข็งแรงสักไม่เท่าเทื่อสิไปฮอดเพิ่นเนาะ ไปฮอดแล้วเพิ่นว่าบ่มี
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
เคยมาเขี่ยวหมากนำกันนั่นล่ะ เพิ่นนั่นมาฮอดอยู่เพิ่นนั่นเพิ่นแข็งแรงแน่ ย่างไปย่างมาได้
ผู้ขาว่า แม่นบ่ แม่เฒ่านี้มันคือมาเว้าแต่เรื่อง
มันก็มีหลายทุกข์ ทุกข์บ่มีกินมีอยาก ทุกข์บ่มีเงินมีทอง แต่ยายน่ะก็ทุกข์หลายแนวอยู่ที่ใจได้จังไดล่ะพี่น้อง คนมันเคยเคี้ยว มันก็หิว เว้าแล้วก็คิด
ทุกข์กับสุขก็แล้วแต่มันอยู่ที่